ถืกมาสามงวดแล้ว
ใครครับนี่
เสี่ยป่าอ้อย
ป้า
แสนสองแสน โต
ถึงเบิดบ้านเลยบ่แม่
เบิดบ้าน โตเพิ่นนั่นได้500,000
โอ้
ผู้
ท่านไม่บอกใคร
ทุนน้อยก็ได้น้อยทุนหลายก็ได้หลาย
บ้า
แม่น
คือรู้จักกับแม่เป็นการส่วนตัวเลย
แม่นคนบ้านเดียวกัน
โอ้ครับผม ครับสวัสดีครับแม่ดวงสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้มาตามนัดเสี่ยอะไรนะแม่
เสี่ยป่าอ้อย
เสี่ยป่าอ้อยเอาก่อนอื่นเลยนะบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับผมที่มาที่ไปนะครับของเสี่ยป่าอ้อยนะครับผม
แม่น
คือเขาเป็นใครครับแม่ทำไมเลขเขาแม่นครับผม
เพิ่นเป็น FC แม่ดวง
โอ้
เพิ่นอยู่ทางบ้านเดียวกันพุ่นล่ะ
ครับ โอ้ครับแถวอุบลนู่นเหรอแม่
แถวอุบลเพิ่นเป็นอัน เจ้าของฟาร์มอ้อยเนาะเจ้าของป่าอ้อย
เจ้าของป่าอ้อย
แม่น
เอาเพื่อนก็ชอบแนวทางอย่างนี้แหละครับแม่
เพิ่นมักแนวนี้โอ้ยเพิ่น ซื้อทุกงวดทุกงวดได้เพิ่นได้ประจำ
โอ้ เสี่ยป่าอ้อยเนี่ยนะ
เพิ่นได้ประจำเสี่ยป่าอ้อย
ครับ เขาจะโทรมาบอกแม่เหรอครับหรือว่ายังไง
ที่แรกเพิ่นก็บ่ได้โทรดอก ก็เลยงวดวังหันไทบ้านได้นำหลาย
เออ
ผู้ละแสนสองแสน
โอ้ผู้ละแสนสองแสนแมวมานั่งด้วย
ว่าแม่นเบิดคู่คน
<laughs> โอ
อยู่ใน้บ้านนั้น
ครับ
โตเพิ่นนั่นได้500,000
เสี่ยนั่นแหละครับ
เสี่ยน่ะเพิ่นทุนหลาย
อื
เพิ่นก็ได้หลายๆ
ม <laughs>
ที่นี่ใหญ่เพิ่นก็เลยเห็น
ครับ
ใหญ่เพิ่นก็เลยว่าแม่นมาสามงวดแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยไปนำให้
แม่นมาสามงวดแล้ว ครับ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเป็น FC แม่ดวงเพิ่นให้อยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้มาปล่อย
โอ้ถ้าเป็นคนอื่นนี้แกไม่ให้
บ่เป็นผู้อื่นเพิ่นบ่ให้
โอ้อันนี้ถือว่าเป็น <coughs> FC แม่ดวง
แม่น คนบ้านเดียวกันเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นก็เลยให้มา
อันนี้ก็คือว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ตามบงตามบ้านนี่ ท่านก็ไม่บอกใช่ไหม
อันเพิ่นบอกอยู่ได้
บอก
ก็สิดังนี่เพิ่นบอกไทบ้าน
อืม
ไทบ้านได้นำว่ามันเบิดบ้าน
ตัวไหนครับแม่งวดที่แล้ว
22ว่าหั่นน่ะ
สองสองสอง
แม่น
เป็นสูตรคำนวณหรือว่าเป็นมีที่มาแม่
ก็เพิ่นก็บ่บอกเนาะ
โอ้บอกท่านไม่ได้เปิดเผยอะไร
เพิ่นบ่ได้บอกหยัง
บอกว่าให้ไปเอาเลยตัวนี้อย่างนี้เหรอ
แม่นเพิ่นก็เลยส่งมาให้อันตามที่เพิ่นส่งมาให้นั่นล่ะ
ครับ อืม
แล้วทีนี้มื้อนี้เพิ่นสิมาเน้นให้เนาะ
มาเน้นให้ ครับเอาก่อนจะไปฟังตัวเลขนะ FC นะ ขอถามแม่ดวงสักนิดนะครับผมแม่ดวงฝันว่ายังไงได้ยินว่าฝันดีนะครับก่อนที่จะไปฟังแนวทางของเสี่ยเนาะ
ฝันก็ฝันดีดี
เป็นยังไงแม่ฝันแบบไหน
ฝันว่าอันขี่รถเก๋งไปกับลูกสาว
ครับ
อันกำลังติดเครื่อง พอดีรถ 10 ล้อก็มา อันเฮียงข้างกันแล้วเลยหยุด
ครับ
ผู้10 ล้อก็สิหยุดให้รถเก๋งไปก่อน
ครับ
ผู้รถเก๋งนี่ก็สิหยุดให้10 ล้อไปก่อน
ครับ
ต่างคนต่างบ่ไป
อืม
บัดที่นี่ รถเก๋งก็เลย ออกไปสิออกไป10 ล้อก็ตัดสินใจไปนำกันคือกัน ออกไปพร้อมกันเฮี้ยงกันไป
ครับ อืม
บัดนี้รถเก๋งมันทางแคบเนาะ รถเก๋งก็เลยตกทาง
โอ้ครับผม
ไปบ่ได้ไปนำขอบทางบัดนี้แล่นไปนำขอบทาง แล่นไปแล้วไปพ้อสะพานทางหน้า
ครับ
แม่ดวงก็เลยบอกลูกว่าจอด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 ก็เลยว่า ทางหน้าเป็นสะพาน <laughs> ก็เลยว่า
เออ
แม่ดวงก็เลยเปิดประตูรถออก เอาขาลงไปยันอยู่แนวนี้
โอ
จอ้ดหยุดก็เลยว่า
ไปดันแบบจักรยานนั่นบ่แม่โอ้
แม่น
มันจะอยู่ไหมนี่
<laughs> รถก็เลยหยุดบัดนี้
โอ้อยู่ด้วยหยุดด้วย
อยู่
โอ้แสดงว่าอยู่แล้วตัวนี้
อยู่แล้ว
เออ
คิดว่าตัวนี้สิลงล่าง
ตัวไหนล่ะแม่
ทะเบียนรถนี่ 9078
เอารวมกันเลยได้ไหมกับฝันแม่ดวงเนี่ยจะไม่ให้พลาดโอกาสเลยครับผม
เอาร่วมกันเลยบ่
เขียนฝันแม่ดวงนะฮะเอาแม่ดวงไปปากกามาก่อนก็ได้ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นะ FC นะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมคือวันนี้ก็คือบทสรุปเลยนะครับของเสี่ยด้วยแล้วก็ความฝันแม่ดวงเพราะว่าแม่ดวงก็งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ใช่ไหมแม่
เข้า
อืมเข้านี่
22
ของเสี่ยหรือว่าของแม่ดวงฝัน
มันจะเป็นของแม่ดวงฝัน
ครับของเสี่ยก็22ของแม่ดวงเข้าตัวไหนนะ
ของเสี่ยกับ22คือกันของแม่ดวงกับ22
โอ้ ครับแม่เขียนด้วยนะครับว่าฝัน ครับวันนี้เอาลายมือสดๆของแม่ดวงไปเลยนะครับผม มันถึงจะหมานนะแม่เนาะ
จะเน้นตัวที่แม่ดวงมาความฝันนี่คือ70
70
70 90
70กับ90 78ไม่เอาบ่แม่
78ก็มักความฝันนี่ว่ามันมักบ่คุโตนะ
อืม ครับ
มันก็บ่หลายหางเนาะ
ครับ98ไม่เอาเหรอ
98ก็เอาบ่
ครับเอาให้ครบทุกตัวเลยครับ วันนี้ก็
98
ครับวันนี้สรุปให้นะ FC นะทั้งความฝันทั้งของเสี่ยนะครับผม
แต่ว่าแม่ดวงมักความฝัน
ครับ
บ่เพราะว่ามัน เหยียบไปแล้วนะ
มันตรงกับของเสี่ยไหมแม่
มันจะตรงอยู่78
ของเสี่ยมีเหรอครับ78
มีบ่ บ่ได้เขียนไว้เนาะ
โอ้7ก็คือชุดเต็มของเสี่ยใช่ไหม78
ชุดเต็มนี่มีอยู่
ครับ
78นี่มีอยู่
แต่วันนี้เป็นชุดเน้นใช่ไหมครับของเสี่ย
แม่น
ครับผมใครอยากดูชุดเต็มของเสี่ยนะครับผมในคลิปก่อนมีนะฮะ แต่วันนี้จะเป็นชุดเน้นนะครับชุดเน้นแม่วงกลมของเสี่ยหน่อยครับผมใหญ่ๆเลย
วงกลมของเสี่ยมัก
วงกลมทั้งหมดเลยนะครับผมวงกลมทั้งหมดเลยนะครับ
ตัวนี้เนาะ
ครับจะได้ไม่ หลงกันนะครับ
นี่
ของเสี่ยป่าอ้อย
ปากกาก็บ่มีเนาะ
เอานี่ไปก่อนแล้วแม่ ขอให้อ่านออกก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม
<laughs>
<laughs> ครับวันนี้มันมาแบบด่วนๆไงมันมาแบบด่วนๆมันก็เลย เราก็ตั้งหลักไม่ทันเสี่ยก็มาแบบด่วนๆเลยเนาะ
แม่น
เอาแบบธรรมชาตินี่แหละ FC นะฮะครับผมก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม
จ้ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ผู้ใดมักก็ตาม
ครับนี่เรามารับชมนะครับรับชม แนวทางของเสี่ยนะครับแม่มีตัวไหนบ้างแม่อ่านให้ฟังหน่อยได้ไหม
ของเสี่ยป่าอ้อยชุด3โตสิมี574
ครับ
2โตมันสิ60
60
67
67
53
53อันนี้ชุด3ตัวมีหางเดียวเหรอแม่
มีหางเดียว
574ใช่ไหมครับ
แมน
ที่เหลือจะเป็น2ตัว
เหลือสิเป็น2โต
ส่วนของคุณแม่มีตัวไหนครับผม
9078
9078
เลขฝันแม่ดวงเด้อ
ครับตัดเอาในนี้ใช่ไหมแม่
ตัดเอาในนี่ละ
แบบเด่นๆของคุณแม่คือตัวไหนครับผม
แต่เน้นๆคือ07
07
07กับ97
07กับ97อันนี้คือชุดเน้นของคุณแม่คือว่าฝันว่าเอาตีนไป
ชุดเน้น แมน เบรกรถ
เท้าเนี่ย ไปหยุดรถ
เบรกรถ <laughs> เบรกขี้ดิน
เบรกรถ ปรากฏว่าเข้าจริงๆหยุดอีหลีแสดงว่าเข้าแล้วใช่ไหมเลขชุดนี้นี่
หยุดอีหลี แม่นคิดว่าจังไดก็ลงล่าง
โอ
จังไดก็เข้าเพราะว่าเหยียบไว้แล้ว
้ ยังไงก็เข้าเนาะ
แม่น
ครับผมเอาเดี๋ยวเรามาดูแนวทางกันนะครับผมจะเป็นตัวไหนในทีนะใช้วิจารณญาณในการรับชมเดี๋ยวจะซูมใกล้ๆวันนี้จะเป็นปากกาเดี๋ยวแม่เดี๋ยวผมจะซูมใกล้ๆหรอกจะเป็นปากกาธรรมดานะเพราะว่าเราก็ไม่ตั้งตัวกันไม่ทันคือเสี่ย มาด่วนๆนะครับมันมองไม่เห็นแม่วางก่อนก็ได้ครับผม
<laughs> บ่เห็น
ปากกามันเล็กนะฮะ ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเสี่ยป่าอ้อยนะพี่นะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าเสี่ยก็โทรมาจังหวะที่ ไม่ได้เตรียมอะไรเลยยังดีที่มีปากกาอยู่เนาะ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ